สวัสดีครับพี่น้อง เอ่อ วันนี้มาดำยิงปลาอีกเอ้ยไม่ได้ <laughs> มาดำยิงปลา มายิงปลาบนบกอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้ลืมเอาแว่นมาก็เลยแวะไปซื้อแว่นที่ร้าน เอ่อยี่สิบบาทนะครับ ได้มาแล้ว <laughs> มันเป็นแว่นเลนส์โพลาไรซ์นี่นะครับ อืม ก็น่าจะพอได้อยู่มั้ย เดี๋ยวคอยติดตามดูนะครับว่าแว่นยี่ อันละเก้าสิบเก้าบาทในร้านเอ่อ ในร้านอะไรนะ ในร้านยี่สิบบาทอ่าจะได้ผลดียังไง คอยติดตามดูนะครับ ว่ามันจะได้เรื่องหรือเปล่า หมายนี้หมายเด็ด มา สองทีแล้วไม่พลาด วันนี้วันที่สามหน่อย คอยดูนะครับ นี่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  ขึ้นนี่แหละ เอา จัดไปพี่น้อง ลองดูแล้วพี่น้อง บ่ได้เรื่องเลย เลนโพลาไรซ์มันเสียตังค์ฟรีไปแล้วครับเก้าสิบเก้าบาท มาลองใส่ดูแล้วไม่ตัดแสง แสงสะท้อนจากท้องฟ้าสีขาวกลายเป็นสี เอ่อ ฟ้าฟ้า เงาเงายังไงก็ไม่รู้ แล้วก็ ตัดอยู่นิดนึง แต่ว่ามันใส่แล้วก็ยิ่งตาลายไปใหญ่เลย ผมก็เลยถอดออก ปกติมาใส่มองเห็นหมดเลยตรงนี้ อันนี้ใส่แล้วไม่ได้เรื่องครับ เดี๋ยวลองให้ดู เดี๋ยวลองเอาใส่แว่น เห็นไหม ไม่มีการตัดแสงตัดแสงเลย ซอฟลงมานิดนึง แค่ให้มันนั่นเฉย แต่ว่าแสงสะท้อนยังเหมือนเดิม ไม่ต่างกัน ท้องฟ้าจากสีขาวกลายเป็นสีฟ้าฟ้าคราม แต่ว่ามองไม่เห็น ตาลาย ไม่ได้เรื่องหรอก <laughs> เสียตังค์ฟรี ไว้ใส่กันแดดไป เดี๋ยวนั่งดูสักพักนะครับ เดี๋ยวสักเก้าโมงแล้วก็จะไปส่งของละ เพราะว่าไม่มีแว่นตามองยาก โอ้ ปลาอะไรขึ้นนะ มันมองยากมันไม่มีแว่นนะ เดี๋ยวนั่งเล่นไปเรื่อยๆ รอเวลา เผื่อมันขึ้นมาให้ยิง ยิงตาเปล่านี่แหละ ไม่ต้องใส่แว่น ถ้าเห็นก็ยิง ไม่เห็นก็ไม่ยิงนะพี่น้องเนาะ คอยดูครับว่าวันนี้จะมีปลาให้ขึ้นมาให้ยิงหรือเปล่า คอยติดตามรับชมไปเรื่อยๆนะครับ สักชั่วโมงนึง โอ้ ไปแล้วพี่น้อง อื ขึ้นนี่เลย จุดที่เคยยิงเลยตรงเนี้ย มันเสียอย่างเดียวมันไม่มีแว่นตา เรามองหามันยากแว่นอันนี้ก็ไม่ได้เรื่องซื้อมาเก้าสิบเก้าบาทเนี่ย ผมเลยไม่ได้ใส่แว่นเนี่ย พอมันเห็นปลามัน เรามองไม่ค่อยเห็นมันตั้งแต่อยู่ใต้น้ำอ่ะมันเห็นอีกทีมันก็จิบน้ำแล้วเงี้ย หันมาดูอีกทีมัน จะจิบน้ำแล้วมันก็ลุบไปแล้วไม่ทันยิง แค่ยังจะจับปืน ยกหาปลายังไม่มีโอกาสเลย มองยาก มันไม่มี แว่นอ่ะ ต้องหาแว่นมาใส่นะพี่น้อง สรุปแล้วไม่ได้เรื่องครับแว่นใน ตัวเนี้ยซื้อมาเก้าสิบเก้าบาท ลองใส่แล้วมันไม่ได้เรื่องผมก็เลยเลือกที่ว่าจะไม่ใส่ดีกว่าแต่ว่าวันนี้ก็ปลาก็ไม่ขึ้นเป็นชั่วโมง นั่งอยู่ประมาณชั่วโมงนึง ขึ้นนี่ตัวเดียวเนี่ย ไม่ทันยิงด้วย มันขึ้นมา ถ้าเรามีแว่นนะเราจะเห็นมันตั้งแต่อยู่ทางใต้ใช่ไหม แต่นี่เรามองยากมันมองไม่เห็นมันนะ ปลาน้อย จักโดนไม่โดนไม่รู้ แต่ไม่โดนอ่ะ หายแล้ว <laughs> กำลังอัดวิดีโออยู่ ยิงไปแล้วพอละ กลับบ้านดีกว่าครับ มันยากตรงที่มันไม่มีแว่นพี่น้อง เราต้องหาแว่นมาใส่นะ ใส่ยิงบกเนี่ย ถามว่าจำเป็นไหมผมว่ามันจำเป็นเลยแหละ กับการ ยิงปลาบนบก มันต้องมีแว่นถ้าไม่มีแว่นเนี่ยมันมองปลายาก ลองหาแว่นดีๆทั้งอันมาใส่นะพี่น้อง เมื่อกี้ก็ยิงปลาช่อนตัวเล็ก ลองยิงไปอย่างนั้นแหละ ขึ้นปืนแล้วขี้เกียจเอารถปืนเลยยิงไปเลย ก็ สรุปแล้ววันนี้ก็เหี้ยวนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้เอาแว่นมาแล้วก็ไปซื้อแว่นที่ร้านมาลองใส่แล้วมันก็ไม่ตัดแสง มองปลาไม่เห็น แล้วก็เลยเลือกที่ไม่ใส่แว่นปลามันขึ้นตรงนี้ตัวหนึ่งตัว ตัวใหญ่ไซส์โลเหมือนกัน ไซส์โลกว่านั่นแหละเหมือนยิงเมื่อวานก่อน ก็วันนี้ก็ไม่มีผลงานครับ เดี๋ยวต้องรีบไปส่งของแล้วก็กลับดีกว่า เพราะว่ามันมองยากอะแว่นไม่มี มีก็ไม่เหมือนไม่ไม่ได้เรื่องได้ราวก็เลยไม่เอาดีกว่า กลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่แล้วกันครับ เดี๋ยวไว้แก้มือใหม่ เดี๋ยวกลับมาเอาแว่นมาใส่หายิงใหม่ดีกว่า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ มีเหี้ยวมีหมัน ผู้ใดออกไม้ก็ให้มันมันดูแลสุขภาพสวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีครับ